สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาใน topic ที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรกับคุณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณมาพบมาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานดีๆน้อมรับกลับไปค่ะ พลังงานไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบอกอะไรคุณคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ ทักหาแอดมินได้เลยจ้า มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 59 บาทนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันสิคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณคะNine of Wands Page of Cups มีโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะคะTwo of Swords The Hermit Six of Pentacles โอเค The Chariot เอาล่ะ ใต้สำรับเป็น The Justice แม่หมอมองว่า คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเยอะโยกย้ายนะ มีโอกาสที่โยกย้ายการงานหรือว่าโยกย้ายที่อยู่นะคะ ถามว่าเป็นเรื่องดีไหม เป็นเรื่องดีค่ะนะคะ มีการโยกย้ายแน่นอนนะ แล้วเป็นการโยกย้ายในทางที่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องความรู้สึกหรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา นั่นหมายความว่า ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความอินดี้อะนะ บางครั้งเนี่ยอาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกที่ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถนะ มีพรสวรรค์นะ แต่ค่อนข้างจะอินดี้อ่ะ คืออยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ยคือคุณเกิดความลังเลนะคะ คุณเกิดความลังเลที่จะ ทำหรือไม่ทำต่อไป แต่แม่หมอมองว่า เดินหน้าต่อไปค่ะนะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยมันเป็นไปในทางที่ดีนะคะThe Hermit The Hermit เนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า มันมีความรู้สึกหมด passion บางสิ่งบางอย่างเนาะ อยากปลีกวิเวก อยากหลบไปพักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องงานการงานหรือความรักที่ผ่านมานะ คืออารมณ์ตอนนี้ก็คืออยากจะหลบไปพักละนะ แต่มันแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละนะคะ สิ่งที่เขาจะเตือนนะคะก็คือ ในเมื่อSix of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ย เน้นในเรื่องการทำบุญนะคะทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ นะ ปฏิบัติในสิ่งที่ชอบที่ควรนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นค่ะนะคะไพ่ปิดจบค่ะอยู่ที่ Chariot นะคะ Chariot คือความมุ่งมั่นค่ะนะคะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่น แต่ความมุ่งมั่นของคุณมันอาจจะมีความมุทะลุ เพิ่มเข้ามานะคะ อาจจะ อาจจะต้องใช้สติในการตัดสินใจหรือคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะมีสติกันสักนิดนึง คือเหมือนกับว่า ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะออกศึกแล้วอ่ะคุณพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วพร้อมที่จะลุยแล้วอ่ะนะถ้ามองในเรื่องความรักอ่ะ คุณพร้อมที่จะแย่งชิงอ่ะนะเอาง่ายๆนะคะถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยคุณพร้อมแล้วที่คุณจะลุยหน้าต่อไปมันจะชนะหรือไม่ชนะเนี่ย คุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะส่วน The Justice ค่ะ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเค รู้จักผิดชอบชั่วดีละอะไรควรอะไรไม่ควรนะคะอะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำนะคะจารีตประเพณีอะไรต่างๆหรือมีองค์นอกองค์ในหรือจะมองอีกในนึงก็คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่และดูแลคุณอยู่นะคะต่อไปนี้ค่ะคุณจะมีอิสระนะคะไพ่ใต้สำรับนะแม่หมอที่ดึงขึ้นมานะคะจะมีอิสระทางด้านความคิดหรือความรักนะคะ การเงินก็จะดีขึ้นค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกแบบนี้ และไม่แน่นะคะคุณก็อาจจะได้พบเนื้อคู่เร็วๆนี้ก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ การเงินก็จะดีขึ้นนะคะ อ่ะ ใคร ที่ได้ห่างหายกับคนรักไปหรือว่ามีการกดพอสกันไปแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะหวนกลับมานะคะและถ้ามองอีกในหนึ่งนะคะถ้าไม่ได้มองเรื่องความรักถ้ามองเป็นเรื่องธุรกิจการงานเนี่ยทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายแล้วค่ะทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น ไพ่ชุดนี้นะไม่มีคำว่าเสียหายเลยค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาเห็นไหม การตัดสิน เริ่มต้นตอนก่อนหน้านี้ไพ่บอกแล้วว่า ให้ทำบุญให้สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะช่วยหนุนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ The Empress ความสมบูรณ์ จะมาหาคุณค่ะ ขอให้คุณมีสตินะขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตมีสติในการทำงานมีสติที่จะรักนะคะโอกาสดีๆเข้ามาแล้วค่ะนะคะฟ้าใหม่เกิดแล้วค่ะ อ่ะแถมอีกใบหนึ่งนะแม่หมอจะเปิดจากใต้สำรับเลยนะคะไม่ได้เตรียมอะไรไว้ก่อนนะคะ ทุกอย่างกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะสิ่งเลวร้ายสิ่งไม่ดีมันกำลังจะผ่านไปจากคุณแล้วค่ะน้อมรับคำทำนายเลยนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วขอแค่เพียงว่าความมุทะลุของคุณนะหรือว่าการตัดสินใจอะไรลำบากยากเย็นแค่ไหนนะคะ ขอให้คุณเบาลงในเรื่องนั้นขอให้คุณมีความมุ่งมั่นค่ะนะคะแล้วก็ อะไรอารมณ์ของคุณที่มันรู้สึกนอยเหนื่อยเนี่ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะมันแค่เป็นช่วงระยะเวลาระยะหนึ่งเท่านั้นนะคะ โชคลาภกำลังมานะคะสิ่งดีๆกำลังมาการเงินการงานนะความสุขความสมบูรณ์ความรัก เยี่ยมมากค่ะ นะคะ พลังงานนี้ดีมากน้อมรับกลับไปเลยค่ะพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะคนเป็นแสนเป็นล้านนะคะจะมาเจอคลิปนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นหมายความว่าพี่ไพ่ได้เลือกแล้วค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลือกแล้วนะคะว่าเป็นคุณนะคะคุณเท่านั้นที่จะได้รับพลังงานนี้ไปน้อมรับพลังงานนี้ไปค่ะ กดติดตามกดแชร์ให้แม่หมอเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะอย่าลืมที่จะกดแชร์ออกไปนะคะเพื่อที่จะน้อมรับพลังงานนี้นะคะ และ ปล่อยออกไปค่ะ ปล่อยพลังงานออกไป เพื่อที่ให้เพื่อนๆ หรือว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์กับไพ่ชุดนี้เนี่ย ได้รับพลังงานดีๆ แบบนี้เช่นคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ โชคดีนะคะ มีความสุขทุกคนนะ รักนะ บ๊ายบาย